สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับ ในวันนี้นะครับผมมาตามนัดหมายนะครับที่ลุงชัยได้อะไรนะ ลุงบอกว่าลุงนะครับคุยกับศิษย์ของพระวิมลนะครับนะเขาบอกว่า ถ้าท่านอยากไป ช่วยเจ้าเปียกได้เนี่ยเขาว่าให้ไปคุยกับพระวิมลแล้วก็เขามีวิธีแก้ไขอยู่นะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้ผมเดินทางเข้ามาหาพระวิมลนะครับนะแล้วตอนนี้ผมเข้ามา บริเวณที่ลุงชัยได้บอกสถานที่กับผมไว้นะครับส่วนลุงชัยนะครับน้ำไม่ได้มากับผมนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ลุงเข้าไปในป่าดิบชื้น ไปล่าไอ้โผนนะครับนะ ผมต้องบอกว่าอาคมมันแก่งกล้ามากนะครับลุง ขนาดลุงชัยยังแย่เลยนะครับ ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยววันนี้มาขอคำปรึกษาจากพระครูวิมลกันหน่อย นะครับ นะ แล้วก็ ผมก็ไม่รู้นะทุกคนนะว่าจะแก้ไขได้หรือเปล่าแต่ เจ้าเปียกเนี่ยผมต้องเอาให้น้องกลับมารอดให้ได้นะครับนะเป็นห่วงมากตอนนี้หลายวันเหมือนกันละไม่เจอน้อง นะเอาละทุกคนเดี๋ยวรีบเดินทางไปกันเลยดีกว่า นี่ทุกคน ป่าค่อนข้างดิบชื้นนะตรงนี้ ต้องบอกว่าตรงนี้มันมีหมาป่าด้วยนะครับช่วงนึงผมเคยเห็นอยู่ แล้วก็หมูป่าตรงนี้ลงมาเยอะมากนะครับ ทางตรงนี้ นี่ป่าดิบชื้นมาก นี่ เมื่อวาน มะรืนนะครับลุงชัยก็คุยกับศิษย์ พระครูวิมลอยู่นะครับ ก็เขาก็บอก หนทางนะครับ ว่าจะทำยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวนะ ลุงชัยบอกว่าถ้ามาถึงจุดนี้แล้วจะเจอเถาวัลย์อันหนึ่งเถาวัลย์ตรงนี้แน่เลยแล้วก็ ตรงไปด้านหน้า ท่านจะรออยู่ด้านหน้านู่น นะครับ นี่เถาวัลย์ โอ้โห ก้อนหินอย่างใหญ่เลยอะ เบิ่มจัด ทุกคนดูดิ ก้อนนี้เบิ่มเริ่มเลยนะก้อนหินก้อนนี้ มีนกด้วยนะครับ โอ้ตรงนี้ป่าตรงนี้ธรรมชาติมาก นี่เห็นไหม นิ่งเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ คือนกอะไรเนี่ยทุกคน ใครพอทราบไหมครับ ไปเดี๋ยวรีบเดินทางไปกันดีกว่าทุกคน เขาเชื่องนะเนี่ย เหมือนกางเขนนะกางเขนดงปะ ตรงนี้หรือเปล่า พระครูวิมลครับ อยู่บริเวณนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงอยู่ ป่าที่นี่ดิบชื้นจัดเลยอ่ะ นะครับ วันนี้ผมจะมาขอปรึกษาคำแนะนำจากท่านพระครูวิมลหน่อยครับ เห็นศิษย์ของท่านบอกว่าขอมาขอคำแนะนำจากท่านได้อะ เหมือนแกจะอยู่ข้างหน้านู่นนะเพราะว่าผมได้ยินเสียงอยู่ ท่านอยู่อ๋อนู่น ทุกคน โอ้ท่านครับเดี๋ยวผมเดินไปหาท่านเองครับ นิมนต์ท่านหน่อยนะครับ
สีเหรอ อย่าชะนองไก่สมาธิ
เยอะเลยอยู่สิละ สังเคโหท่าน เป็นไงบ้างครับท่านสบายดีไหม
โอมาเหรอโอมาเหรอ
สบายดีใช่ไหมท่าน
โอมาเหรอ น้องมา
ทุกคน โอมาแล้ว
นั่นเร็วแล้ว
อยู่ที่อังเคิลเนี่ยนะละ ผมมาหาท่านเพราะว่า อุทป่วยเลยเลยเกินนะหลัวมาที่อังเคิลนะ
เออ แล้วก็นั่นแหละยังมาลิโลนะ
อ๋อทุกคน ศิษย์พระครูวิมลนะครับใช้ให้ พระวิมลใช้ให้ศิษย์แกมาบอกลุงชัยนะครับ
แล้วก็นั่นละ
โอเคท่านชี้หน่องลองเลยอย่ามาเหลืออย่า จะขอคำแนะนำท่านหน่อยวันนี้
ทีหลังก็นางก็อยากมาก็ 有没有都要把啥子来了哟？
နခေါ်ရချင်အောင်တိုင်စမာတိ
ผมจะบอกว่า คือแบบ ผมใช่ไหม โดนไอ้เนี่ยลูก ต้องบอกว่ายังไงอ่ะก็พวกเราอย่าเราจะกี่อังเลยนะอ่ะเบอร์พง
อ๋อ
มั่วอย่าพูดนะละอย่าต่อนะไม่อย่าพูดละอย่าต่อนะก็อย่าพูดละ อ่ะเบอร์พงอ่ะเดี๋ยวอย่าเหลียงเคอเด้อนะอ่ะเบอร์พง ไอ้โยก็อย่ามาเหมือนซิปเปอร์แหละอามา อ่ะเดี๋ยวมานะ
နဘလီနောင်ခေနဘအောင်နီချေလေအိုဟောနလျောင်ခေဘချေစေနမဘ
โอเคท่าน
နနောင်နနောင်နနောင်နဘအောင်နီချေကောင်ယောကမလီနောင်လူချဖေဦးနာယာမချခွလကနာကဲအောင်ခေါ်နေရောက်
อืม
နဘလီနောင်ယောရဖဲနေချေကောင်အမမချေနကိုမေတယ်လား
อืมโอเคครับได้เลยครับท่าน
ယာ ယော
อายุนำมาท้ายละถ่ายแล้วมันแล้วเกิดละ
ရမထိုင်လောအမေနလီနောင်နလောရပြောင်းနေစေရနလားမချေနကိုမိုင်တယ်လားယော
อุปโชว์ก็ไรอ่ะ มันก็ ฉบลาพาดู
ဟန်ဂီလီဂီအာ
สีละครับ ทุกคน ผมได้องค์พระมานะครับนี่เหมือนยันแปดทิศที่แกได้ลงคาถาไว้อ่ะ นี่ทุกคนเห็นไหมด้านหลังมียันด้วยยันแปดทิศ
တ နဂီကအမမချေနကိုမိုင်ကိုနေနေ
อ๋อโอโชโอค่ายอ่ะ ใจ เดินทางปลอดภัยอ่ะ
อืม
ผมก็พู
ဟန်ဂီ လီဂီအာ
ดก็อย่างได้ทุกคนแต่ว่าท่านก็ฟังไทยออก โอโชโอค่ายอ่ะ สบลาพาดูอ่ะ
နနောမိုင်
ผมได้ยันแปดทิศมาโคตรคุ้มทุกคน ท่านบอกว่าเนี่ย ให้เอายันเนี่ย ยัดเข้าปากมันทุกคน คือการแบบ ยัดเข้าปากไอ้คนที่จับไปอ่ะ ถ้ายัดได้อ่ะเขาบอกว่า ตรงเนี้ยจะช่วยไอ้เปียกมันได้ตอนนี้เจ้าเปียกยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านพระครูวิมลบอกแล้วก็เขาบอกให้เดินไปแถวๆไหนนะด้านหน้านู่นนะครับจะมี คนข้ามภพที่ผมเคยช่วยไว้อ่ะ รออยู่ด้านหน้านู่นแล้วก็ให้เขาอ่ะเป็นคนพาไปปราบนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าผมไปคนเดียวไม่รอดแน่นอน ท่าน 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 เดี๋ยวโอ้โหแหละ โอเคครับท่าน เขาบอกให้ไปด้านหน้านู้น คนข้ามภพ ท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่า ท่านกลับมาแล้วหรือ ท่านครับ สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ ท่าน อยู่ไหนครับ ให้กิลี่มา เฮ้ย เป็นไงบ้างท่าน
ก็สบายดี
โอ้ยคิดถึงท่านมากเลย สบายดีไหม เป็นไงบ้างสงครามท่าน
สงครามข้า ฝ่ายข้าเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ
ได้รับชัยชนะ
ใช่
โอ้ดีใจด้วยครับท่าน ลงมาคุยกับผมหน่อยได้ไหมครับ อุ้ยตัวอะไรวะ
ข้า กลับมา เพราะว่า ทัพของข้ากลับเมืองหมดแล้ว
โอ้ ดีใจกับท่านด้วยครับ ผมมีเรื่องจะมารบกวนท่านหน่อยอ่ะท่านพอจะทราบเรื่องนี้ไหมอ่ะ
เรื่องอะไรหรือ
ก็พระครูวิมลบอกว่าให้มาหาท่านอ่ะเขาบอกว่า ท่านจะช่วยผมได้อ่ะเด็ก ที่ผมรับเลี้ยงอ่ะโดนจับตัวไปอ่ะครับท่าน
ลูกชายของเจ้าหรือเปล่า
ใช่แล้วครับท่านลูกชายของผมเอง
มันเป็นใคร เดี๋ยวข้าเนี่ยจะช่วยเจ้าเอง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นศิษย์ของไอ้โผนนะไอ้โผนมันเป็นอาจารย์บ้าอาคมอ่ะมันบ้าอาคมมันเล่นอาคมอ่ะครับท่าน
พวกอาจารย์ พวกหมอผีเลว
แล้ว ใช่ท่านรบกวนท่านนั่งคุยกับผมก่อนได้ไหมครับ
ได้เลย ข้าต้องขอบใจเจ้า เจ้าเนี่ยจะช่วยข้า
นั่งลงเลยครับท่านเดี๋ยวผมจะนั่งคุยกับท่านนะ ไม่เป็นไรหรอกท่านผมเต็มใจช่วยอยู่แล้วเรา คนไทยด้วยกันอยู่แล้ว
แล้วท่านชัยไปไหนล่ะ
ท่านชายไปปราบไอ้หมอผีชั่วครับท่าน
โอ้ ข้ามาไม่ทันถ้าข้ามาทันข้าคงไปด้วย
ไม่เป็นไรครับท่าน
ไอ้พวกนี้มันหมอผีเร็ว
นี่ครับพระครูวิมลให้พระองค์นี้มาครับท่าน เขาบอกว่าให้ยัดเข้าปากไอ้ หมอผีไอ้ศิษย์หมอผีที่มันจับตัวไปอ่ะ
โอ้ นี่มันของพระครูวิมลเลยนี่
ใช่แล้วท่านเขาบอกว่ามีวิธีแก้ เขาบอกว่าให้ท่านพาผมไปปราบ ท่านว่าพอมีสิทธิ์ไหมอ่ะที่จะแบบได้เจ้าเปียกคืนอ่ะ
แน่นอน เดี๋ยวข้าเนี่ยจะทำให้เต็มที่ที่สุด เองไม่ต้องห่วง
แล้ว ทีนี้ท่านต้องลงอักขระอะไรอีกไหมครับหรือว่ายังไง
พระครูวิมลให้มา ก็คงมีฤทธิ์เดช เยอะแล้ว แต่พวกนั้นเนี่ย มันต้องโดนตามล่าของจริง แล้วทำไมมันถึงมาเอาลูกเองล่ะ
เหมือนมันบ้าอาคมอ่ะมันรู้ว่าลูกผมอ่ะเป็นใคร มาจากไหนเขาบอกว่าถ้ามันบอกว่าถ้ามันได้ฆ่าลูกผมแล้วอ่ะอาคมมันจะแกร่งกล้าขึ้น คือตอนเนี้ยมันมีลูกผมอีกคนหนึ่ง คิดว่ามันน่าจะ ไปจับอีกถ้ามันไปจับรอบเนี้ย คือแบบไม่น่าจะมีใครทำอะไรมันได้แล้วอาคมมันจะแกร่งกล้ามาก
ข้าพอเข้าใจแล้ว เราต้องดำเนินการ ให้เรื่องนี้ให้ไวที่สุด
ได้ครับท่าน
เรื่องพวกนี้
ตอนนี้ผมลูกผมโดนจับไปเข้าวันที่3แล้ว
เดี๋ยวข้าเนี่ย จะช่วยเจ้าตามหาอีกแรงหนึ่ง
ขอบคุณมากครับท่าน
ข้าต้องไปตามเพื่อนข้า เพื่อช่วยหา แล้วมันไปทางไหนล่ะ
จะอยู่ด้านหน้านู่นครับท่าน ตรงป่าอีกฟากหนึ่งเลยอ่ะท่าน มันจับตัวเจ้าเปียกไปตรงนั้น
หมอผีสมัยนี้ วิชาน่าจะแกร่งกล้า
แต่ว่าสิทธิ์มันเป็นแค่สิทธิ์เฉยๆอ่ะท่าน อาจารย์โผล่นะมันอยู่ในป่าดิบชื้นท่านชัยไปล่าแล้วตอนเนี้ย คือแบบ เป็นสิทธิ์มันอ่ะมันมีประมาณ3คนท่านเราต้องล่าให้หมดเลยอ่ะทีละคน
ได้ เดี๋ยวข้าเนี่ยจะไล่จับมันเอง เจ้าไม่ต้องห่วง ลูกเจ้าจะได้คืนกลับมาแน่นอน ข้าจะช่วยเจ้าเต็มที่เลย
ขอบคุณมากครับท่าน แล้วท่านเป็นไงบ้างสงครามรอบที่แล้ว
สงครามข้าก็ บาดเจ็บเสียเลือดเสียเนื้อกันไปเยอะ แต่ข้าได้รับชัยชนะกลับ ข้าก็รู้สึกดีใจ
อืม
แต่ก็ เสียเพื่อนข้าไปหลายคน
อ๋อเพื่อนท่านเสียชีวิตไปหลายคนเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าท่านรอดมาได้ใช่ไหมครับ
ศึกครานี้ ใหญ่ยิ่งนัก ข้าเนี่ย จะจัดการพวกไอ้โผนให้หมดเลย ไอ้พวกนี้หมอผีเลว
แล้วเป็นไงรอบที่แล้วโอ้โหแล้วท่านจะออกมาอย่างนี้ท่านจะกลับเข้าไปได้อีกใช่ไหม
ได้ ข้าเนี่ย
อ๋อคือ
ได้รับ ของเวทมนต์จากท่านชัย ที่มันเขาเรียกอะไรนะ
ไฟแช็กปะ
ใช่ข้าเอาไปเผาเมืองมัน
โอ้ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อไฟแช็กนั่นน่ะนะ
ใช่ข้าเอาไปให้เพื่อนข้าดู เพื่อนข้าบอกว่าข้าเป็นหมอผี ข้าบอกว่าข้าเนี่ยได้หลงไปอีกยุคนึง แล้วข้าได้ไปเห็นอะไรอีกมากมาย
โอ้ก็คือแบบ เพื่อนท่านแปลกใจไหม
ใช่ อาวุธที่ท่านให้ไป รุนแรงเหลือเกิน ต้องขอบใจเจ้าที่คำให้ทับข้าเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรเลยครับท่านผมเต็มใจช่วยครับ
แต่ว่าเหรียญนี้ ต้องอยู่ในปากไอ้โผนใช่ไหม
คือแบบเขาบอกให้ไอ้โผล่นะมันตอนนี้มันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกเขาบอกว่ายัดเข้าปากสิทธิ์มันไป ต้องฆ่าทีละคนเขาว่า
โอ้ เราต้องจัดการมันทีละคนสินะ
ใช่แล้วครับท่าน
มันอยู่ที่ไหนกันนะ
เอาละทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปออกตามล่าเดี๋ยวผมนำทางไปครับท่าน
ได้เลย
ท่านไปไหนครับ โอ้ ป่ามืดมากเลยนะท่านแปลกมาก
ข้ารู้สึก เหมือนแบบ มีสิ่งไม่ดี อยู่แถวนี้
อ๋อเหรอท่าน ยังไงอะ สิ่งไม่ดียังไงอะท่าน ท่านไปไหนครับ
ไอ้เด็กเฮ้ย กูรู้นะ ว่าพวกมึง อยู่กันแถวนี้ ถ้าพวกมึง ไม่ปล่อยเด็กมา จะเข้าไปล่าทีละคน พวกมึง ได้กลายเป็นผีเฝ้าป่าแน่
อะไรอะท่าน เขาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ข้ารู้สึกถึงพวกมันได้ ว่าพวกมันเนี่ย คอยจ้องมองเรา
ใช่เหรอท่าน
ถ้าพวกเอ็งแน่จริง มาเลย
อ๋อท่านเราต้องเอาให้สุดนะวันเนี้ย ได้ภารกิจจากพระครูวิมลเลยอะ
พวกมัน ข้าว่าอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้หรอก ไอ้พวกนี้เนี่ยมันหมารอบกัดนี่หว่า จับเด็กไม่มีทางสู้ มึงต้องโดน ข้านะ อยู่แถวนี้แหละข้าว่า
ไปท่านงั้นเราลุยกันเลยไหม
ได้เลยเดี๋ยวข้าเนี่ย
เจ้าเปียกลูกผมยังมีชีวิตอยู่ไหมท่าน
เดินดูทางนั้น ข้าว่านะพวกมันเนี่ย น่าจะยังไม่ทำอะไร
คือแบบต้องจับได้อีกคนหนึ่งเหรออย่างที่พระครูวิมลบอก
ใช่
ก็คือลูกของเพื่อนผม ไปท่าน
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ลุยกันเลยดีกว่าท่าน
ได้
ไม่งั้นซวยกันแน่แหละ
คงจะรีรอไม่ได้แล้วถ้าอาคมมันแก่งกล้าขึ้นมา พวกเราคงจะไม่ไหวกัน
ไม่น่าไหวท่านผมบอกเลย ว้าวุ่นแน่แหละ
ข้าว่านะมนหน้ากำลังจะเดินทางไปหาพวกอาจารย์ของมันวะ
ไปเลยท่าน
น่าจะอยู่ไม่ไกลแถวนี้หรอก
จัดเลย เอาให้หนักไอ้พวกเนี้ยมันเร็วมาก จับได้แม้กระทั่งเด็ก มันบ้าอาคมขนาดไหนอะท่าน
พวกมันเป็นพวกอาวิชา ช่างอาคม
โอเคทุกคนรอติดตามกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะล่าจะให้สุดเอาให้มันทุกคนนะต้องได้แน่นอนเดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะทุกคนไป ไปท่าน